ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข สูตรคำนวณนะคะเป็นแนวทางของพี่เจบางนานะคะแนวทางของพี่เจบางนานี่เข้าแทบทุกงวดนะคะแต่เพิ่นส่งมาให้ทางช่องเฮานี่ งวดนี้เป็นงวดที่สองนะคะเป็นงวดที่สองสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ เป็นแบบนี้นะคะงวดที่ผ่านมาแนวทางของเพิ่นนี่ ตรงๆเลยนะคะนะคะงวดที่ผ่านมานะคะแต่นนทิยาจะให้ชมน้ำกันนะคะนนทิยาเอามาลงงวดแรกนะคะงวดที่ผ่านมานี่ เลขวิ่งกับเข่าศูนย์นะคะเพิ่นให้ศูนย์วิ่งศูนย์บนนะคะ ตัวเดียวโคโล จับคู่ให้สามศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์นะคะผลปรากฏว่า ออกหกเก้าศูนย์ตรงๆนะคะ นะคะเข่า จริงๆนะคะแต่ว่าข้างล่างนี่ เพิ่นให้วิ่งเจ็ดนะคะบ่เข่านะคะให้เจ็ดศูนย์นะคะเลขออกหกศูนย์นะคะแต้มเดียวนะคะ สำหรับแนวทางของพี่เจบางนานะคะ นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะงวดนี้ก็ให้มาลักษณะเดียวกันนะคะข้างบนสี่คู่ข้างล่างสามคู่โตกันคู่หนึ่งนะคะแล้วก็ให้แยกบนแยกล่างนะคะที่สำคัญนี่ให้ตั้งแต่ตัวเลขมานะคะให้ตัวเลขมาให้นนทิยามานางบรรยายเอาเองนะคะ นะคะแล้วนนทิยาจะให้ชมนะคะเพิ่นจะส่งมาทางไลน์นะคะส่งมาทางไลน์นะคะ งวดที่ผ่านมานี่ก็ส่งมาทางไลน์ แล้วก็ให้นนทิยามา บรรยายแบ่งปันพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะสำหรับงวดนี้นะคะงวดนี้เป็นงวดวันที่ หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนะคะแนวทางของพี่เจบางนานะคะ นนทิยาจะให้เบิ่งเด้อค่ะนะคะ อยู่ในไลน์นะคะ นะคะ นะคะเพิ่นให้แบบนี้นะคะให้วิ่งวิ่งบนวิ่งบนบนวิ่งสองตัวเดียวนะคะ จับคู่ให้เกตสองแปดสองเก้าสอง เก้าเจ็ดนะคะ ข้างล่างนี่ก็ให้วิ่งหนึ่ง ตัวเดียวเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งตัวกันก็แปดศูนย์นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เพิ่นบอกว่ากลับด้วยนะคะแยกบนแยกล่างนะคะ เอาแบบชัดเจนนนทิยาจะอธิบายให้ฟังแล้วก็จะเป็นลายมือนนทิยาทั้งหมดนะคะจะได้ ชัดเจนนะคะ นะคะแนวทางของพี่เจบางนาถ้าเขางวดนี้จะเป็นงวดที่สองที่เพิ่นส่งมาให้เฮานะคะ งวดแรกก็ลงไปแล้วก็เข้าข้างบนนะคะสำหรับงวดนี้เป็นงวดที่สองแต่ว่า ตั้งก้อนหนานี่ก้อนหนานี่ที่เพิ่นยังบ่ทันแบ่งปันนี่ก็เขาแทบทุกงวดนะคะสำหรับงวดนี้เฮาก็มาลุ้นนำกันว่าจะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะ ทุกคลิปนนทิยาทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะบ่มีผู้ใดรู้นะคะ ว่าเลขจะออกตัวใดเลขทุกตัวมันก็เข้าหลุดได้นะคะ เข้าได้หลุดได้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ เสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ ถึงจะเว้าบ่อยๆนะคะนนทิยาจะปราศัยบ่อยๆเว้าบ่อยๆว่า เอ่อมันมีเขามีรุดนะคะก็บ่มีผู้ใดรู้นะคะเฮาให้เป็นแนวทางนะคะ การลงทุนนี่ก็มีความเสี่ยงจริงๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นแนวทางของพี่เจบางนาอ่าลายมืออ่าเป็นลายมือนนทิยานะคะพี่เจบางนานะคะ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนะคะ เพิ่นให้ เลขวิ่งเลขแลนนะคะข้างบนนี่ให้วิ่งสองตัวเดียวนะคะ ผู้ใดมักแลนมักออกกำลังกายสองตัวเดียวนะคะ งวดที่ผ่านมานี่ให้ศูนย์ตัวเดียวเลขออกเก้าศูนย์นะคะสำหรับงวดนี้ให้เลขสองนะคะ จับคู่ให้ก็จะมีเจ็ดสองแปดสองเก้าสองแล้วก็เก้าเจ็ดนะคะ เพิ่นบ่ได้เน้นให้นะคะ นะคะข้างบนนะคะ เจ็ดสองแปดสองเก้าสองเก้าเจ็ดนะคะสำหรับข้างล่างให้มาสามคู่นะคะแล้วก็ เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง หนึ่งหนึ่งนะคะเลขวิ่งเลขแลนผู้ใดมักแลนมาออกกำลังกายก็ให้หนึ่งตัวเดียวนะคะโตกันก็จะมีแปดศูนย์นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เพิ่นบอกว่ากลับด้วยนะคะเลขบนเลขล่างก็ต้องกลับนะคะ นะคะพิจารณานะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐ รัฐบาลไทยนะคะ ทางสองเฮานี่เป็นสื่อนำเสนอนะคะบ่สามารถรู้ว่าอาจารย์ใดจะเข้าอาจารย์ใดจะใกล้เคียงนะคะ ทุกคลิปทายทำให้เป็นแนวทางนะคะสำหรับแนวทางของพี่เจถ้าเข้างวดนี้นะคะที่อนนทิยาเอามาลงช่องนี้จะเข้าเป็นงวดที่สองนะคะก่อนหน้านี้ที่ยังบ่ทันได้เอามานี่เพิ่นบอกว่าถูกทุกงวดถูกแทบทุกงวดแต่บางครั้งไม่ถูกแต่ก็เข้าเลขวิ่งนะคะ สำหรับงวดนี้เพิ่นก็ให้มา ตามที่นนทิยาอธิบายแล้วนะคะ บางครั้งบางคนก็อาจจะว่าเลขหลายตัวเขาก็คัดเอาตัวใดที่ตรงใจนะคะชอบกระจัดคัดกระพานนะคะมีแค่นั้นนะคะบ่มีหลายเกินก็นั่นนะคะถ้าเข้ามาข้างบนเขาก็ซื้อแต่ข้างบนนะคะชอบข้างล่างก็ซื้อแต่ข้างล่างหรือทุนหน่อยก็คัดเอาเป็นบางตัวนะคะบ่ได้เอาทุกตัวนะคะไม่เอา เอ่อเอาแต่ตัวชอบนะคะตัวไหนบ่ชอบเขาก็เบิ้งเป็นสถิติเบิ้งเป็นการบันเทิงนะคะ นะคะนนทิยาก็จะอธิบายอีกรอบนะคะแนวทางของพี่เจบางนานะคะงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนะคะเพื่อนให้ข้างบนเลขวิ่งเลขแลนนะคะมี สองตัวเดียวนะคะสองตัวเดียวจับคู่เจ็ดสอง แปดสอง เก้าสอง เก้าเจ็ดนะคะให้น้ำหนักเท่ากันนะคะ สำหรับข้างล่างนี่ก็ให้วิ่งหนึ่งตัวเดียวนะคะผู้ใดมักวิ่งมักแลนวิ่งออกกำลังกายนะคะให้เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะน้ำหนักเท่ากันตัวกันก็จะมีแปดศูนย์นะคะ นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่มีซัมนี่นะคะ เพิ่นก็ให้ว่ากลับด้วยนะคะ นะคะบนล่างก็ให้กลับนะคะแยกให้ก็จริงแต่ว่าต้องกลับนะคะ นะคะแนวทางของเพิ่นนะคะ นะคะ ถ้าเขางวดนี้จะเป็นงวดที่สองนะคะเพิ่นเพิ่น เพิ่นเอามาลงให้งวดที่ผ่านมานี่เป็นงวดแรกงวดนี้เป็นงวดที่สองเราก็ค่อยติดตามน้ำกันว่าจะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะ ตามที่เท่าสังเกตนนทิยาว่าตัวเลขอยู่ในนี้มันก็ตรงหลายอาจารย์หลายสำนักนะคะ หลายอาจารย์หลายสำนักบางสำนักก็มาคล้ายๆกันนะคะเกตสองนี่ก็ตรงหลายอาจารย์นะคะเกตสองเก้าสองเกตเก้านะคะ ก็บ่รู้ว่างวดนี้จะเป็นจั่งใดเพราะว่าเพิ่นอ่าออกอยู่ บ่ได้ออกอยู่ ที่กองสลากนะคะออกอยู่สัญจรนะคะอยู่ชัยนาทนะคะก็มาคอยติดตามน้ำกันว่าจะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะเพราะว่าเพิ่น สัญจรงวดนี้นะคะหลายท่านหลายคนก็ คิดว่าเลขอาจจะออกเป็นเพี้ยนหรือออกเลขเบิ้ลนะคะ นะคะก็มาลุ้นน้ำกันสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะขอขอบคุณพี่เจบางนานะคะที่ส่งแนวทางมาให้นะคะ ถ้าเขางวดนี้จะเป็นงวดที่สองแต่ว่าก่อนหน้านี้อยู่น้ำเพลินเนี่ยเขาแทบทุกงวดนะคะบางครั้งบ่เขามันกับเขาเลขวิ่งนะคะเปรียบเทียบนะคะเปรียบเทียบกับงวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะ ออกเก้าศูนย์ตรงๆสำหรับงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนะคะเป็นแบบนี้นะคะ อ่านนทิยาก็ขอ จบแนวทางของพี่เจบางนาไว้เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าพอกันไหมโชคดีสวัสดีค่ะ เพิ่นเพิ่น เพิ่นว่านแหอ๋อน้ำน้ำเพิ่นปล่อยมา พี่น้อง อืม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  น้ำไหลน้ำไหลน้ำบ่นิ่ง
มาลบมาเบิ่งลงป่านะครับเด้อ
บ่แม่น
ได้บ่ครับได้บ่
บ่แม่นลงปลาดิ
หาบ่
<laughs> เพิ่นน่ะ น้ำไหลน้ำฝนตกน้ำไหลน้ำ ปลามันขึ้นพอได้ปิ้งอยู่ซั่น
ดีแล้วดีแล้ว ครับครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
พอดีครับน้ำบ่เลิกปานใดเนาะ
กางร่มให้ด้วย
ของมันดีๆ
อืม
อันนี้ก็วิธีชาวบ้านในห้องนะครับจะมีการ
หาปลาก็นึกว่าเพิ่นเบิ่งหยังกัน
ว่านแห
อันนี้เพิ่นเอาอยู่นำต้นผักตบชวาด้วยนี่
ตุ่มมาพักกันกระตัวเลยตัวนี้
บ่ลงสะเก็ดข่าวดอก
ครับ ถ้าไปลง YouTube ครับ YouTube เนี่ย ก็วิธีบ้านเฮาก็ได้ที่ครับนี่
ไปไม่เอาถือข่อยนะเอาของข่อยละ
ย่างลงไอ้ย่างลงก็ลงข่าวไทยบ้าน <laughs> ข่าวไทยบ้าน <laughs> วิถีชีวิตชาวบ้าน
ปลาไหล
อือหมู่บ้านปลาคืนบ่ค่ะพ่อ
ปลาไหล
อืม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 
เอา
ฝนตกน้ำไหลเพิ่นก็มาตึกแหอยู่ท่าน้ำนะคะ
เอาในพักโศกเลย
เพิ่นว่าหมู่บ้านมาทายได้ปลาหลายบ่ได้มีคนมาทาย ชาวบ้านทำมาหากินนะคะ
ก็สิเย็นดีแล้วครับฝนตกใหม่ๆตัวอย่างลงน้ำเด้
แม่นครับแม่น
ก็สิเย็นดีว่ะ มามาไทยกินลงด้วยแล้วนี่ มักอยู่แล้วนะตึกแหไหม
ราก ตบชวาผักตบชวา
ชาวบ้านของเรานะครับ